สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะเหมือนจะเป็นคลิป Deck Profile ค่ะของ clan ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็น Nation นะคะ Dragon Empire นะคะของสายเนอร์วาน่านั่นเองนะคะ ก็หลังจากที่เราขึ้นภาค Overdress หรือว่าภาค Vanguard D มานะคะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลย เพราะว่าตัว deck จาก 50 จะลดเหลือ 46 และอีก 4 ใบจาก deck 46 ใบจะแยกไปที่ ride deck ค่ะ จะมีการ์ดทั้งหมด 4 ใบนะคะ ตามกฎของ Vanguard Overdress ก็จะเป็นลายๆแบบนี้ 4 ใบ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน deck นะคะเนอร์วาน่าของพี่ยาที่เติม DCP01 เข้าไปใส่อะไรลงไปใน deck บ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ยาขออนุญาตเริ่มจาก ride deck ก่อนนะคะ มังกรศักดิ์สิทธิ์วงแหวนสวรรค์เนอร์วาน่านะคะ มีความสามารถ active ค่ะ ช่อง van 1ครั้งต่อ turn ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบเลือกการ์ดเกรดศูนย์จาก drop 1ใบ call ลงช่อง rear guard ก็เหมือนเอามือ1ใบ call แหละแต่ อันนี้เป็นการทิ้งมือเพื่อเอา Trickstar นั่นแหละลงมาในช่อง rear guard นะคะ อีกหนึ่งความสามารถค่ะ auto van เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1 unit นี้นะคะ และ unit ที่มีความสามารถ overdress ทั้งหมดของคุณได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn ก็จะเป็นการเอาไว้เพิ่มพลังให้กับตัว unit ที่มีความสามารถ overdress แล้วก็ตัวเองนะคะ เพิ่มทำให้ตีแรงมากยิ่งขึ้น ride line เกรด2ค่ะ มิโกะแห่งเปลวเพลิงเรยุนะคะ เมื่อถูกไล่ทับโดยเจ้าเนวาน่าเนี่ยให้ soul blast 1เป็นค่า cost นะคะ แล้วก็ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าเวอร์ลีน่าเท่านั้นนะคะเวอร์ลีน่าไม่ใช่การ์ดที่มีคำว่านะคะ ถ้างั้นจะ search เวอร์ลีน่าได้ทุกตัวเลย อันนี้บังคับ search เฉพาะแค่เวอร์ลีน่าเท่านั้น ตัวที่ชื่อเวอร์ลีน่าไม่มีอะไรเพิ่มจากชื่อนี้นะคะ จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบแล้วก็เอาขึ้นมือสลับกล้อง แล้วก็มี continue ช่อง van rear นะคะ บอกว่าในระหว่าง battle นะคะ ที่อยู่ในโจมตีจะบวกพลัง 2,000 ด้วยไม่เป็นไรเกรด2และลายเกรด1ค่ะ ตัวของมิโกะแห่งเปลวเพลิงลีโนะนะคะ ก็ถูกกระทับโดยเกรด2ก็จะค้นหา Trickstar จากกล่องนะคะ ไม่เกิน1ใบของช่อง rear guard นะคะ แล้วก็สลับกองกับ Continue van rear นะคะ ก็จะบวกมือบวก 2,000 เวลาตี แล้วก็ตัวเริ่มค่ะ น้องไข่นั่นเอง เป็นสไลด์เอกใส่มา1ใบนี่จะเป็น ride deck ของ deck เวอรีนาไม่ใช่เวอรีนาเนอร์วาน่าพี่ยายชอบจำเวอรีนาจังเลยตัว deck เกรด3ก็จะเป็นตัวของเนอร์วาน่านะคะ ไป3ใบแล้วก็จะมีตัวใหม่ค่ะใน CP01 นะคะ เป็นตัวของเวอรีนาวาริเอนเต้นะคะ ใส่มา4ใบอ่ะพี่ยาขออนุญาตอ่าน skill ของวาริเอนเต้นะคะวาริเอนเต้บอกว่า Overdress ค่ะ Trickstar หรือ unit เกรด3หรือต่ำกว่าอยู่ในสภาพ Overdress นะคะ มีวงเล็บให้ชัดเจนค่ะ สามารถลงสนามโดยการวางทับการ์ดบน unit ที่มี ที่กำหนดนะคะก็คือ Trickstar แหละหรือ unit เกรด3ที่ต่ำกว่าก็วางทับไปเลย แทนการของช่อง rear ได้นั่นเอง และ Continue unit นี้จะบวก 5,000 ตามจำนวน dress ตั้งต้นของ unit นี้ทุกๆ1ใบก็วางทับไปเรื่อยๆได้นะคะ auto rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn นะคะ เมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพ overdress โจมตี hit counter blast 1ทิ้งมือ1เพื่อ stand ตัวเองนะคะ ก็จะเป็นใบปั่น wave ให้กับเจ้าตัวของ deck เนวาน่านะคะ มาที่เกรด2กันดีกว่าค่ะเวอรีนาอารุกนะคะ ใส่มา 4 ใบพี่ยาขออนุญาตอ่าน skill ของอารุกนะคะ เพราะว่าไม่ถนัดสีแดงจริงๆเนาะ อ่ะอารุกก็มีความสามารถ overdress เหมือนเดิมนะคะ และ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard ถ้าอยู่ในสถานะ overdress counter blast 1จั่ว2และบวกพลัง 5,000 จนจบ turn เก่งมาก ได้จั่วด้วย ใบถัดมาค่ะ นี่จะเป็นในบล็อก TD เนาะจะเป็นตัวของชื่อว่าเวลลีน่านะคะ ใส่มา4ใบนั่นเองนะคะ ก็ความสามารถของมันก็เหมือนเดิมค่ะ Overdress และอีกหนึ่งความสามารถเมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพ Overdress โจมตี vanguard บวก 10,000 นะคะ จนจบการต่อสู้และมีความสามารถอีกตามมา จากนั้นถ้าเรา soul blast 2เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบและ retire unit นั้นได้นั่นเองนะคะแต่มาที่เกรด2อีกใบหนึ่งกันดีกว่า มานินจาแห่งการปะทะฟุโรมารุนะคะ ใส่มา3ใบ ขออนุญาตอ่าน skill ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะบอกว่าเมื่อโจมตีฮิตทิ้งมือ1นะคะจั่ว1นะคะ เอามาเปลี่ยนมือ แล้วก็มาทิ้ง Trickstar นั่นเอง แล้วก็4ใบอีก1ตัวนะคะ ก็จะเป็นตัวของ PG ไม่ทิ้งมือนะคะ ถ้ามีมือ2หรือต่ำกว่า และเกรด1ใบสุดท้ายค่ะ มังกรนินจาเทนชะซีใช่ไหมทำไมชื่อแปลกๆ มังกรนินจาเทนชะสตีอ่ะ auto rear เมื่อ unit นี้โจมตี เมื่อจบการต่อสู้ไม่ใช่ auto rear ค่ะ เมื่อการโจมตีที่ unit นี้ boost hit counter blast 1และ retire unit นี้เป็นค่า cost เลือก vanguard คุณ1ใบค้นหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ vanguard ของคุณไม่เกิน1ใบนำขึ้นมือและสลับกอง ก็ไว้หา persona ride ได้นะคะ เวลา deck นี้มี persona มันจะแรงมาก และ deck นี้มี normal unit เกรด0ค่ะ ก็ตัวของ Trickstar นะคะ ใส่มา4ใบ <coughs> Trickstar มีความสามารถ continue ค่ะ rear guard unit นี้ไม่สามารถถูกเลือกโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง trigger นะคะ เป็น critical trigger ค่ะ ใส่4ใบ แล้วก็ critical trigger อีก art หนึ่งค่ะ ใส่3ใบ อันนี้มาจากการแข่งพระราม2นะคะ เนื่องจาก deck นี้มือจะค่อนข้างน้อยนะคะ พี่ยาก็เลยใส่เป็น draw trigger 4ใบค่ะ over trigger สีแดง1ใบ และการ์ดสุดเก่งที่ไม่ใส่ไม่ได้ heal trigger อีก4ใบก็จะเป็นตัว deck ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ deck ของเนอร์วาน่านะคะ
ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราสับกองก่อนนะครับผมแล้วเราจะ5ใบกัน สำหรับ deck Overdress เนาะเราจะไม่ keep มืออะไรมากนะครับ เราจะ keep แค่ ในส่วนของ Trickstar แล้วก็ตัวของพวก เวลิน่าทั้งหลายแหละนะครับผม จั่ว5ใบ โอเคเรามีทุกอย่างที่เราต้องการครบนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนแค่ trigger เข้าไป จะ2ใบ ก็กองครับ Deck Overdress นะครับจะเริ่มก่อนแล้วจะดีกว่า เนื่องจากว่ามันแรงมากนะครับ เริ่มก่อนแล้วกัน เริ่มตัวหนึ่งครับ ในจังหวะแบบนี้นะครับเวลาเราเริ่มก่อนเนี่ย ตัวที่ทิ้งนะครับจะมีแค่2ใบนี้เนาะเพราะว่า heal trigger เราจะเก็บไว้การ์ดนะครับ ตัวนี้เอาไว้แห่ช่วงเกรด2ได้ ส่วนเจ้านี่เอาไว้หา persona ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ คำนวณว่าเราอยากได้อะไรมากกว่านะครับผมในส่วนตรงนี้พี่ว่าจะ เก็บไว้เสิร์ฟ persona แล้วกันทิ้งเกรด2ครับ แล้วก็ ride เป็นลีโน แล้วก็จบ turn ครับเกรด1ทำอะไรไม่ได้เนาะ ทีนี้เขาตีมาเราจะรับ dam นะครับ เพื่อเผื่อเราได้อาลุกเนาะ ไม่มี เขา turn เราจั่วหนึ่งครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ เราไม่ได้ใช้2ใบนี้ในช่วงแรกๆอยู่แล้ว ใบนี้ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ เราก็ทิ้งไปก่อน เพราะว่าเราใส่4ใบ ride เป็นเรยูครับ skill ของลีโน search Trickstar ลง สนามได้ แล้วก็ลง Trickstar ครับ ทีนี้เราก็จะ overdress เลยครับ เป็นเวลีน่าเนาะเพราะเรามีเวลีน่าในมือเราก็จะแห่เป็น2เลนอย่างนี้ เพื่อที่จะเพิ่มอัตราการสร้าง damage ให้ได้มากที่สุดนะครับ van ตีครับเมื่อตีบวก 2,000 เป็น 12,000 drive check เป็นเวลีน่า แล้วก็เวลีน่าตัวนี้ตีครับเมื่อตี vanguard จะบวก10,000เป็น 20,000 ทีนี้เขาเข้าเกรด3มาเราก็ต้องรับ dam หน่อย ไปครับ โอ้เป็น over ครับ อันนี้ เราก็จะออกนอกเกมเนาะ ตัวหนึ่ง ทีนี้เขาจะตี van เราไม่น่าเข้าละถ้าเขาไม่ได้ over นะครับ ซึ่งในกรณีนี้เกิดขึ้นได้ยากมาก เขาก็จะตีข้างเราแทน แล้วก็ปล่อยครับ เขาเจอแล้วครับ stand and draw ได้ PG มาอีกใบ เรามีแค่บาร์เดียวครับใบนี้เราจะไม่ได้ใช้ เราก็ทิ้งไปเลย ride เป็นเนวาน่า skill เรยูครับ soul blast 1แล้วเราก็จะหาเวลีน่าจากกอง1ใบขึ้นมือ เราก็หาเวลีน่าครับเอาขึ้นมือ อย่างที่บอกครับเรามี Trickstar ในมือแล้ว เราก็ลง Trickstar ไปครับ เราก็จะ overdress ได้เป็นเวลีน่า และจังหวะนี้เราก็จะทิ้งมือหนึ่งของนาวาน่าครับ call เกรดศูนย์จาก drop zone ซึ่ง เราได้ทำการ overdress ไป turn ที่แล้ว เราก็จะมี Trickstar ใน drop zone แน่นอน เราก็ overdress ต่อครับ สองข้างเลยเป็นเวลีน่าทั้งคู่ ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากได้บอร์ดที่ยืนหนาก็ overdress วาเลนเต้ไปก็ได้ แต่ว่า พี่โอจะเก็บวาเลนเต้ไว้เพราะว่า ในกรณีที่เวลีน่าโดนตีตาย turn หน้าเราจะได้มีเป็นวาเลนเต้มา overdress ทับ Trickstar ก็ได้นะครับผมก็จะเก็บไว้ก่อน ช่วงต้นเกมก็ยังเอาแค่นี้ก่อน มันตีครับ1 counter blast ตัวเองบวก10,000เนาะแล้วก็ ทุกใบที่เป็น overdress เนี่ยจะบวก10,000แปลว่าไอ้สองข้างเนี้มันจะตีคนละ30,000 twin drive ครับ draw trigger draw trigger ครับจุดหนึ่งแล้วก็พลังให้สักข้างหนึ่งให้ข้างไหนก็ได้ เอาข้างในตีก่อนครับ40,000 30,000ครับ ถ้าในกรณีที่ตัวนี้ตีแล้วอีกฝ่ายมีบอร์ดที่เราอยากจะ retire ก็ soul blast ยิงได้นะครับ อีกฝ่ายถ้าต่อไปของฝ่ายตรงข้ามนะไม่น่าตายนะครับ turn แรกโอเคเราก็ปล่อย dam ยาวเลยครับเพราะว่าเขา persona มาแรงนะครับเรามีแค่1 draw trigger 1 5,000แล้วก็2 PG เองเราก็จะกัดได้แน่ๆคือประมาณ2 wave แล้วก็ปล่อยยาว draw trigger ครับอันนี้จะได้โจหนึ่งเพิ่มอากาศด้วยโอ้ได้อาลุก แล้วก็ PG ครับทิ้ง draw trigger และอย่างที่บอกครับว่ามันจะมีอัตราการเลี้ยวข้างสูงมากเพราะว่า ไอ้เจ้าเด็กพวกนี้มันรักเลียพอสมควรนะครับซึ่งเขาก็จะรู้กันแล้วก็อาจจะตีข้างเราไป เขาเจอเราครับเราก็ stand and draw แล้วก็จะ persona อะไรครับเป็นนาวาน่าจบการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็แถวหน้าได้10,000จบ turn ทีนี้เราก็จะเราไม่มี Trickstar เนาะเราก็จะทิ้งมือหนึ่งครับของนาวาน่า เพราะว่าไอ้เจ้าเวลีน่าที่เรา overdress ไปมันตายแล้ว เราก็จะได้ Trickstar ในหลุมมาก็ชุบมาเลยครับ แล้วก็ overdress เป็นเวลีน่าอารุกครับ เมื่อ overdress เป็นเวลีน่าอารุกเนาะสามารถจ่าย blast ครับ แล้วเราจะได้บวก5,000ให้อารุกและจั่ว2ใบ โอ้ใช้ได้เลย ใน turn ที่เราจะตีให้แรงเราก็ใช้วาเลียนเต้ครับทับอารุกไปเลยเราไม่ใช้ละอารุก5,000มันเบาไปหน่อย ตัวของวาเลียนเต้เนี่ยสามารถทับตัวของ เวลีน่าเกรด3หรือต่ำกว่าได้นะครับจะไม่เหมือนกับ เวลีน่าร่างแรกกับเวลีน่าอารุกเนาะที่ต้องทับ Trickstar เท่านั้น วาเลียนเต้สามารถทับตัวของอารุกหรือเวลีน่าตัวนี้ได้เลย นะครับผมก็เป็นตัวที่ใช้ง่ายพอสมควร รวมถึงตัวมันนะครับจะบวก power 5,000 นะครับต่อ Original Date ก็คือตัวไส้มันนั่นแหละมี2ใบตัวนี้ตัวมันจะยืน23เนาะ Persona มาก็เป็น33แล้วเราก็เอา van ตีครับ แล้วก็ counter blast 1ครับ บวกหมื่นบวกหมื่นบวกหมื่นตัวนี้จะตี43อันนี้ตี40,000ก็แรงมากๆเลยนะครับ twin drive ครับใบแรกไม่มี ใบที่2 critical trigger ครับ เมื่อเราได้ critical นะครับถ้าเราต้องการให้วาเรนเต้ตีฮิตแน่ๆ ให้เอาคีไปให้ข้างนี้ แล้วเอาพลังให้ข้างนี้ ในกรณีที่อีกฝ่าย4 dam นะครับอย่างเช่นเอาเป็นแบบนั้นเลย ก็คีข้างนี้พลังข้างนี้ครับ เราก็เอาข้างนี้ตีก่อน เป็น 42,000 คี อันนี้ก็จะเป็น 53,000 1 คีนะครับ ซึ่งเขาจะปล่อยแน่ๆ ถ้ามันกาดไม่พอเนาะ เมื่อมันฮิตครับเราก็เข้าตัวบาร์หนึ่ง แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งครับ ตัวมันจะลุกได้เมื่อมันตีฮิตนะครับผม แล้วก็ตี53,000ประมาณนี้ ถามว่าทำแบบนี้มันดีกว่าตรงไหน มันดีกว่าตรงที่เราจะได้ชิล40,000ตรงนี้ กับ ชิล53,000ตรงนี้ แต่นี่จะเอาตัวนี้ตีไป53,000แล้วเขา PG แล้วข้างนี้เขาปล่อย นะครับผม เพราะว่าถ้าเราเอาคีพลังให้ข้างนี้ไป ตัวนี้ตีไม่ฮิตแน่ๆ แต่ตัวนี้มันฮิตแน่นอน ซึ่งมันไม่มีผลอะไรเลย ตัวนี้มันจะฮิตแล้วมันจะลุกมาตีต่อ ส่วนตัวนี้มันจะได้มือมาแล้ว เป็นชิลรวมกันของเขาอะประมาณ 15,000 2ใบ เพราะว่ามันตีอยู่40,000ส่วนตัวนี้มันจะไม่ได้ชิลในตอนแรก แต่ว่ามันตี53,000ครั้งที่2มันได้ชิลแน่นอน แต่ว่าเราจะได้ชิลเพิ่มที่เราจากเดิมมา 30,000 turn ต่อไปครับ ถ้าเขาไม่ตายนะสูตรเขาไม่ตายแล้วก็ไปดัน แล้วก็กาดครับ อาจจะกาดอย่างนี้ แล้วเราก็ PG ทิ้งเนาะ แล้วก็มีมือหนึ่งใบเป็น PG พอดีเราก็ทิ้งไปเลย PG ใบนี้นะครับ เมื่อเข้าช่องการ์ดแล้วเรามี มือหนึ่งใบต่ำกว่าเนี่ยมือสองใบต่ำมือสองใบหรือมากกว่า มันจะต้องทิ้งมือเนาะ แปลว่าอันนี้เรามือน้อยกว่าแล้ว เราก็ไม่ต้องทิ้งมือ เข้าใจเราก็ stand ครับ จุดหนึ่ง ไม่มีอะไรเราก็ทิ้งไปก็ได้ครับ อาจจะชุบเกรดศูนย์อะไรสักตัวหนึ่งเอามาใช้เล่นนะครับ อย่างเช่น ตัวเริ่มของเรานะครับ เอามาต่อหลัง van ก็ได้ให้มันตัดพลัง แล้วก็ตีครับ counter blast หนึ่ง แล้วก็จะบวกหมื่นแถวหน้า ตัวมันก็จะเป็น23 29ข้างนี้33นี้30,000เช็คครับ ไม่มี คิไอวาเรียนเตก็ได้ แล้วก็เอาข้างแรงตีก่อนครับ มันจะเป็น43,000แล้วก็อันนี้30,000สวัสดิ์ยิงได้ นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ deck มันจะเป็น deck 3 wave แรงๆนะครับผม ยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป deck profile โนวาน่านะครับ หรือก็คือสาย overdress นั่นเอง สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดlike กดshare กด Subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย